สี่กล่องครับ
เป็นห้องเลยนะ
ปากกาไปไหนใครเอาปากกาไปไหน
ร้อยเลยเนี่ย ใช้อยู่คนเดียวล้อไปไหน
นั่นดิ
นี่
เท่ากับเลี้ยงมาดริดเบลลิงแฮม3ไม่ใช่ปากกานี่อีก
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาอะไรพี่
ใครหยิบปากกาข้าพเจ้าไปไหนจะเขียนว่า
นี่เอาอันนี้ไหมใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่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  เท่ากับ3,000เป็น เควิน
ขอบคุณพระเจ้า
Stop recording start แล้วมา เควินถือเบลลิงแฮมให้ที่ 3,000 ครับ อาแจกเป็นพายวิสุวัฒน์คุณอานนท์มีอาร์เซนอลแอดแมสเป็นพลพลทิติพัฒน์มีดอร์ทมุนด์
ทำหนึ่ง
ไบรตันเกตอักพร บูมเบนฟิก้าเซลติกเรนเจอร์สเทสถ้าอ่านชื่อผิดขอโทษด้วยนะเชลซีซาบวกจิรายุ ธนวัฒน์เฟยนูลิว ธนกฤษนิวคาสเซิลพีรัตธนกฤษมักเซลียง PSV เป็นนิกพายวิสุวัฒน์เป็นนาโปลีไลป์ซิกCR7 เมสซี่ดูโอ autograph เป็นบูมที คุณชายกลางเป็นบุ๊กเลต21 คน 21ไม่ใช่21พี่วรสมีมิลานทั้งหมด นอกจากแวนบาเซนเป็นพี่วสินอาร์มิเลียวกับโอคาฟอร์ พี่ฮานินมิลานอาเตอร์พี่ตี
หนาเตอร์
บาซ่าเมสซี่โรนินโญ่ก็พี่ตีจีเซสแฮสซาวีเอเนซ่ายามาลแอนเฟอร์มินโลเปสเป็นศาสวัตชารัตมีเลวานกุนโดการจิรายุเปดรีกาวี จีเซสแฮสบอลมาติพูเตลาสกับแฮนเซน กันวิล่าเป็นหลุยส์ซัวเรสกับฟิลิกบาซ่าอาเตอร์เป็นเติ้ลอาร์มีบัลลักกับมัตเทอุสบูมทีมีชวานไซเกอร์กับลามแทนมีเคนมุสเซล่ากับ
เยอะนี่
ลุสแตนเวย์พี่ยอดบาเยร์นอาเตอร์อินเตอร์มิลานพีรพันธ์ธนพลโดนัทเป็นอินเตอร์มิลานอาเตอร์แมนยูสโคซีอาร์เจรูนี่กิ๊กเป็นพี่แม็กวีกานาโชกับฮอยลุนเป็นชานิธิอภิชาติเป็นบรูโน่แมนยูอาเตอร์เป็นพี่ตีบูมทีมีแมนซิตี้ฮาแลนด์กุลเป็น กุลกับ KDB เป็นพี่เกื้อฟรองมีโฟเดนจิรายุมีแมนซิตี้อัลวาเรสกับโดคูแมนซิตี้อาร์เตอร์เป็นเทสแฟนฉันมีเจอราร์ดชาวิรอนโซดาวกิตรัสซาโบสไลพี่เศรษฐามีฟ r นันโดตอเรสอาร์มีลิเวอร์พูลอาร์เตอร์สัสวัตมีวินิซิอุสจูเนียร์จิรัตมีซีดานฟิโก้เป็นของนัทอาร์มี คามาวิงก้ากับซูเชเมนี่พี่ตีมีคาซีอาเจตเบนซิม่าเบลโมดริชเมลมาดริดอาร์เตอร์เป็นของนัทพารุตมีบาโคล่าแล้วก็ PSG อาร์เตอร์เป็นธนวัฒน์
ถ้าพี่ติได้บุ๊กรอบนี้อีกอะคอร์สอะไรเงี้ย
ขอนี่หน่อย
เขารอบนี้เขาได้โรนัลโด
ทำไงอะ
บูมทีดูอยู่ว่าไม่เอาเดี๋ยวไม่
ดูอ่ะพูดหน่อยพูดอะไรบูทีเขาใจน่ะเขาได้ทับ10เมสซี่ไปแล้วเขา
เอาก็เดี๋ยวจบแล้วค่อยนั่นทีเดียว
บูทีบอกอะไรอยู่วะเนี่ยพี่ บูทีมาปะเนี่ย
เราไม่บอกหรอก
บูทีมากรุงเทพปะเนี่ย พาลูกมาเที่ยวนะ โตแล้วมั้ง
สี่กล่อง
ตอนนั้นเจอเพราะว่าลูกมันอะเทรดเดย์แรกอะแม่งอุ้มลูกมา
ใช่
เพราะว่าคนเล็กยังเล็กอยู่นะ
แล้วก็เหมือนไปส่ง
ไปส่งเมีย
เมียกับลูกไปซื้อของแล้วกลับมา
ใช่แล้วกลับมากินเบียร์ ใช่กลับมากินเบียร์
ไม่ได้กินเบียร์กลับมาเทรดการ์ด
อ๋อกลับมาเทรดการ์ดโอเค กลับมาเทรดการ์ดนานเลยอ่ะหน้าแดงก่ำเลยอ่ะ อากาศร้อนใช่ไหมวันนั้นอากาศร้อนโอเคแต่มันฝนตกนะโดนมันอ้าวมันอ้าว หนักหนักไหม
ไม่หนัก
ไม่หนักโอเค
อุ้ย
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 เหมือนแวบเห็นสีป่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
เหมือนแวบเห็นสีอะไรผิดๆป่ะ
เหมือนแดงแดงปะ
ใช่
เหมือนเห็นว่าแดงแดงหรือเปล่า
นั่นเลยดิ
สีแดง
อาจจะชมพูก็ได้
อาจจะเป็นชมพูก็ได้
แดงแดงวะพี่เปิดดิให้มันหายใจไปให้มันหายใจนะแดงหรือชมพู
แดง
แดงเถือกเลยอี
แดง
แดงนี่
ที
ชมพูก็มี
คาร์ลสฟอร์บส์
เป็น
คามาดะ
ใบที่สาม
เส้นสีอะไร
ไม่เห็นจ้ะ
มุสเซล่า คาวอลเกอร์
หันหลัง
1 2 3อันนี้เป็น
ถูกแล้วอันนี้ปกติ
base card
เห็นสีเสื้อไปแล้ว
อินเตอร์
ใช่
ใช่แล้วเหมือนจะเป็น
ใช่
มาคัสเหรอ
จำนานด้วย
อ๋อ
เอโต้
เอโต้
1/10
ซามวน
1/10อินเตอร์มิลาน
อยู่อีกนาน
ธนพลโดนัทอะดิ
ไหนวะ
อินเตอร์มิลานอาร์เตอร์ส
อาร์เตอร์ใช่ครับ
โอ้โห1/10
ผมซื้อพี่เท่านึงนะครับสปอร์ตได้นะแบบนี้
<laughs> ชมพู
มันตามเรามาด้วยเหรอ
ทับ75มาทุกที่จริงๆคนนี้
มันตาม
ไปหลังม่วงมากครับ25พี่
นั่นเลยดิ
ลายเซ็นทับยี่ห้า
เหรียญมีผ้า
มิก้า
ใช่ไหมน่าใช่ แขนเงิน
บาโคล่า เชลซี
เฮ้ยไม่ใช่เปเชียดิ
ใช่ใช่
บาโคล่า
อุ้ย
ทับ 25แบรดลีย์บาโคล่า
เอา
แล้วก็มีคาวอลเกอร์ base card
ใช่ ทับ 25
ทับ 25
สวยจัดเลยนี่
ดี
จริง
ขอบคุณครับ
แจ้งเกิดเต็มตัวหลังจากที่ประธานเป้ออกไปยิงไม่หยุดเลย
ท็อปโหลด
นาทีแรกเลยแหละไม่ใช่แรกๆกูจำได้นาทีแรกเลยแหละ พวกกูไอทีนั่งดูอยู่ด้วยกัน
ขออนุญาตครับ
ที่เทเวลแมน
ฝรั่งเศสเลยวะ
ดูที่ฝรั่งเศสเลยเหรอ
แต่งให้ไหม
ไม่เป็นไรแหมพี่ครับมันมีแค่4กล่องเองครับ
อีกครึ่งชั่วโมง
คือถ้าเปิด3กล่องที่เหลือต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ ควรจะ
ทับ10นะพี่เขาชอบทับ10รุ่นนี้เขามีครบเซตหลายปีแล้วปีนี้เขาก็หาอยู่เขาบอก เนาะ
สวยดิซามูล ซามูล
หนึ่งกองผ่านไปไวเหมือน
โกหก
เย่ พี่ว่าผมจะได้รีบว่าสบาย
ได้ดิ
เดี๋ยวโยกนะ
คนเรามันต้อง believe เบนโดกต้องมา พี่โดกโดกชอบ product นี้
เป็นโด
พี่โดกโดกชอบ product นี้
เจอหลาดกันไหนวะ
มาร์คัสแรชฟอร์ด โลธามาเทอุสนี่ไง
ไม่เอาพี่
แซมเคอร์อย่างเก่งชอบจัง
เบียด เบียดไม่เอา
1 2 3ได้อีกใบ วิกเตอร์โรก็ตามมาหลอกหลอนเช่นกัน
ใช่ตามมาตอนเวลาเขียวอี
เขียวเขียว
ขาว
ขาวทับ125
อาร์เซนอลดิใบแรกอะเหลือจากอีกอะ
อาแจกอัมสเตอร์ดัม
หนักเลย
ซานติอาโกฮิเมเนส122/125บรูโน่กิมาไรช127/150
และเลเซน
เขียว
เชลซีอ่ะ
เชลซี
แซม
ผู้หญิง
โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วย
แคสซาริโอ
คาตารีนามาคาริโอเก่งนะคาตารีนามาคาริโอ
ไม่เคยเห็นเลยอ๋
USA อ่ะ
อที่นี่อ่ะ
ใช่
81/99
เป็นเก่งนักเตะอเมริกา
มัคคาริโอ
เชลซีเหรอใครถือเชลซีวะเนี่ยขอดูหน่อย เชลซี
โอ้ยเอโต้เอโต้
เทสเหรอ
อีโต้
อันนี้ฝรั่งเหรอ
อยู่บาโคล่า
คนไทย
คนไทยอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้คนละ
ใครถือบาโคล่าอย่างนั้นเหรอพี่นิก PH ครับ
ไม่ใช่บาโคล่า
PH อ๋อ
PSV PSG ต้องเป็น
โทษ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 
บาโคล่าเป็นพารุต
พารุธครับขออภัยครับผมอ่าน PSG
G กับ PSV
PSV ครับขอโทษครับ พอดีใจผมไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะใจอยู่ที่เมียหมดเลย
ไปก่อนได้ไม่มีคำว่าอะไร
พี่จะเปิดอีก2 กล่องภายในไม่ทันนะครึ่งชั่วโมง
อาจจะไม่อาการเยอะนะครับ
ขอต่อยหน้าที
แล้วก็มันเปิดอะไรมันเปิดนั่นมันเคสเนี่ยมันก็เหนื่อยนะ
ขอต่อยหน้า2 ทีด้วย
สองเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่อย่าไปเยี่ยวกล่องผมแล้วกัน
เราจะเฉลยถ้าบูมทีมอยู่ถ้าบูมทีมไม่ตอบว่าอยู่เราจะไม่เฉลยว่าเกิดอะไรขึ้นโอเคไหม
โอเคครับ แล้วก็เฉลยด้วยแล้วก็บอกเป็นความรู้ด้วย ใช่ไหม
บอกเขารู้ได้
จะเปิดก่อนนะก่อน
คาริมโคนาเต้
ตัวบทมันนี่ครับ
อานาย
อานาย คารานเวีย ฟิโอเฮอร์นันเดส
ไม่แถมสักใบเลยแดงเอาไว้ไม่แดง
นี่แดงพิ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 ง
พิงพิงอันนี้
พิงพิงทับ75
ที่หลอกกันอีกแล้ว
ชูกิโรซาโน่
นี่ไง
PSV นี่ไงพี่นิกได้เห็นป่ะเห็นป่ะพี่นิกเลยได้เห็นไหม
ออกทุกเบรกนี่ไง
โน่เดี๋ยว กะ
ทับ125กาวี
เหมือนมีคนเปิดได้เหมือนกันตอนถ่ายรายการ
เล่น รันสูงเลยเซน
อันนี้250อะรันสูงสุดอะ400อะรัน400อะไม่ใช่
ทับ 49 RC
ทับ49อาร์มโด อาร์มไปคิว
สีฟ้านี่หว่า
อ้าว สีขาวเปล่า
แขนขาว
ไม่ใช่หรอก
มาดริดเหรอ
แขนแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่กู
วอร์แมนี่
ไม่ใช่แดงหรอ
ไม่ใช่กู
อุ้ยเฮีย
เชื่อกูดิมึงเชื่อกูดิอาร์ม
ลินดา
นึกว่าชูอานี่
ไซเซโด หรือมาดริดอาร์เตอร์สนัดนะดิ
ฮะ
ถ้ารู้สึกเหมือนนัดถือหรือมาดริดอาร์เตอร์สป่ะ
ไอ้นัดส่งอะนะ
เข้าใจว่านะ
ใครวะ
ไอ้ก้อน
เป็นไอ้นี่
ใช่พี่ไอ้นัดถือ
น้องสาวมอยไคเซโด
ฮะ
อันนี้ไม่รู้จริงป่ะ อันนี้ไม่รู้จริงป่ะ
พี่กำลังวันนี้พี่เปิด
แต่รู้สึกมันอยู่โคลัมเบียนะ
ฟีฟ่าวูแมนไปไหนเนี่ยวันนี้
เออ Women Break
เออ
เออ
Girls นะ
และอันนี้เป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย
มันจบไปแล้วก็โบรได้เลย Girls นะ
ก็ได้ผมยาวปะล่ะ
And the last one
บูมนายอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ชัวร์
โอ้ลูกนอนอยู่เวลาลูกนอนตอนเนี้ย2 ทุ่มครึ่งลูกกำลังหลับเลยกำลังวิ่งวิ่งขึ้นบนเตียง
เนี่ย บางทีชาติโคลอมเบียเลยเว้ย ลินดาไคเซโดอ่ะ
นี่ไม่แปลว่าเขาเป็นพี่น้องกัน
อุ้ย
ไอ้เรื่องแล้วไคเซโดมันโคลอมเบีย
ไคเซโดมันไม่ได้โคลัมเบียนะครับ
น้ำลายใคร ไคเซโดเอกวาดอร์
ของซื้อเปล่า
น้ำแอร์
บอแอร์เนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวเห็นข้างหลัง
บุ๊กป่ะบุ๊กป่ะ
ฝนตกไง
ไม่ใช่บุ๊กมั้ง
ไม่ใช่บุ๊กอ่ะแพดออโต้ป่ะ
จะยาแนวไว้ไหมเหรอ ไม่อะ
ยาเบอร์หนูนะ
เดี๋ยวพี่เอาไป
มาคัสซูราม เคนนี่ดอกลิช
อีสา
อิซาก ปาริส บรูเนอร์
เออ
ตำนาน
โอ้รันสูงเย
ตำนานเล่น90 นาทีต่อคนเจอไทย
เวนรูนี่ทับ 150
พวกนี้รูปสวยดี
99 มิโตโมะ
มา
นะ
เออ อันนี้ทับ200อ่ะ ทับ400อ่ะ
ทับ 300เบสรันอาซี
เอาจริงๆประมาณเนี้ยทับสูงๆอ่ะ สองเกล
ทับ 200แองเคลโกเมส
ผ่านไปไวเหมือนโกหก
เฮ้ย อาจจะมีราคานะโค้ชทีมชาติคนใหม่แล้ว
บูมไม่อยู่ไหนหรอ บูมเรามีอะไรจะบอกเป็นแบบสิ่งที่เราไม่อยากปกปิด เราจึงพูดความจริง
นั่นก็คือ
ก็คือ
พอที่11คน
อันเนี้ย มันมาใช่ไหม แล้วเราก็เบรกถูกไหมเราก็เลยเหลือ spare เราก็เลยมีคนขอซื้อ
ได้ของเธอไป
ไปเพอ
ไปแล้ว
ซึ่งมันแค่กล่องสองกล่อง
ใช่
เราก็เลยไม่ได้คิดว่ามันจะเอฟเฟกต์กับ
เพราะว่ามันเป็นเคสใหม่
อะไรสักอย่าง แต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนที่บอกว่าพวกเนี้ยเคสมันพอเดาได้ว่าอะไรจะออกใช่ไหมล่ะบูม ทีเนี้ยเราเห็นว่านายถือ spot นั้น เผอิญกล่องที่เขาเอาไปอ่ะ
มันออกสปอร์ตที่นายถือ
มันออกชุบ เมื่อคืน ชุบ ชุบ ชุบ
มันคือบุ๊กเมสซี่กับโรนัลโดทับ10แผ่นออโต
มันคือ spot ที่นายถือไงเขาเพิ่งแจ้งเรา
้
จากไหนอะครับ
อ๋อจากเฟซเนี่ยในเคสเนี่ย
เคสนั่นแหละ
เข้าใจไหมบูมเราก็เลยขอโทษนายเพราะเราเพิ่งรู้
ไปทัวร์
ไม่รู้
มันเกินไปมากๆเลย ใครจะเชื่อ
เดี๋ยวครับอันมีคนไปทัวร์กี่กล่องครับพี่
กล่องหรือสองกล่องที่เหลืออยู่นะครับกล่องเดียว
กล่องเดียวนี่แหละ กล่องเดียวนี่แหละ
ได้กล่องเดียวนี้แหละ
นี่แหละครับ
เออกล่องเดียวนี่แหละ
มันเหลือกล่องนึง
มันเหลือเศษนะครับ
ที่ไม่เปิดเล่นแล้วเขาถ่ายกลับมา
แล้วเขาแค่มาแจ้ง
เมื่อวาน
เมื่อ
ไม่
วันสอง
กี่วัน
สองวันนะครับ
วันที่แล้ว
มันเหลือจะเชื่อ
สุดยอดไปเลย
มีกี่กล่องของอะไรครับ
ไม่รู้
ไม่บอก
ไม่ใช่ตัวดังครับ ตัวผู้หญิง
ของไม่ดีเขาไม่โชว์หรอก
แต่เขาไม่บอก
เรื่องครับทับอะไรครับพี่กิตไปเมื่อกี้ครับ
ใบเมื่อกี้ครับ 10ครับ
ครับ
มีได้พี่ได้ลงรูปในเฟซหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ลงเพราะว่าไม่ได้เป็นเจ้าของเขาบอกว่าเขาแค่
แล้ว
ขอเนี่ยเขาว่าแชร์ให้ดูว่าเขาคิดได้แต่ว่าเขาไม่อยากให้ใคร รู้นะจุดนี้
ไม่อยากให้ใครรู้
เราก็เลยแค่บอกบูมทีแค่นั้นเอง
ของพี่บูม
มา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่ ครับ
ของใคร
ทับ99ไอ้ทับ75ฮะชูกิโลซาโน
เอ้า มานี่
โกดอต99มิโตมะกาวี125ซานติโกฮิเมเนส125เวนรูนี่150แล้วก็บรูโน่กิมาเรช150มี เอโต้1/10 1ใบ ปากกาเป็นว่า คาตาริน่ามาคาริโอทับ99แองเคลโกเมสทับ200แบรดลีย์บาโคล่าทับ25ใบนี้ดี RC แล้วก็ลินดา ไซเซโดทับ49เช่นการ base card ไม่ได้ recap สิ่งที่จะทำให้ตอนนี้ก็คือ